ไปในตลาดเถอะก็จากซีซ่าหรืออะไรสักอย่างเนี่ยทุกคน อันนี้จะเป็นอีตลาดนึงแล้วเด้อพี่น้อง อันเป็นตลาดชุมชนค่ะ เดี๋ยวเราจะมารอขึ้นรถรับส่งนะคะ เราจะมาจอดตรงโรงเรียนท่ามะขามนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ นี่ไง ตลาดโอ๊ะป่อยรับส่ง เราไปตลาดโอ๊ะป่อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคขึ้นเลยค่ะทุกคนผู้โดยสาร พ่อขึ้นรถผู้โดยสารแล้วเลย สี่คนได้ไหมคะ
ได้ค่ะนั่งฝั่งนี้คนหนึ่ง
อ๋อ อ๋อไม่เป็นไรเออเปรี้ยว โอเค โอ้เปรี้ยว เปรี้ยว
รถรับส่งแล้ว
แม่ล่ะ แม่ เพื่อนถ้าเกิดจะมาเที่ยวตลาดโอปอยเนี่ยก็คือมีทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วก็ช่วงนี้นักท่องเที่ยวดีมากๆ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรถบริการของชุมชนนะคะ ที่ชุมชนเขามาขายของที่นี่นะคะ แล้วนักท่องเที่ยวก็จะมาที่นี่ก็จะมีรถรับส่งค่ะทุกคน เราก็นักท่องเที่ยวนะคะ บ๊ายบาย ว้าว เรามาที่นี่เราก็ต้องแต่งตัวแบบน้องมดนะคะทุกคนเออโอ้ น้องมดเลยค่ะแยกไม่ออกเลยค่ะว่าใครเป็นน้องมดค่ะ เด้อ เด้อ เร็วได้แล้วค่ะ
เปิดท้ายวิดีโอแล้ว
ค่ะปุ้มปุ้ยเภสัชอินดี้นะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวตลาดโอ๊ะป่อยค่ะ ที่ราชบุรีค่ะ ไปกันเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ตลาดโอ๊ะป่อยนะคะ ฮะ เด็กหญิงจันกับนายสวัยเด็กชายสวัยไปไหนละ
ไปละ
ว้าว คนโอ๊ะป่อยค่ะ นี่ค่ะของกินเยอะมากๆค่ะ ถุงทองหมูไข่ค่ะ เป็นร้านส้มตำค่ะ น้องอุ้ยขนมจีนไส้อั่ว นี่ค่ะ
แม่พี่ก็โทรบอกว่า
ค่ะ โอ้ เรามาดูนี่ค่ะ ข้าวเกรียบค่ะทุกคน ข้าวโป่ง ข้าวโป่ง ปุ้นข้าวฟ่านป้าปุ้ยยังไม่ถึงคาเฟ่น้องมดนะคะ แต่ว่าป้าปุ้ยไปทำผมเหมือนน้องมดเรียบร้อยแล้วค่ะ เดินตลาดโอ๊ะป่อยค่ะ โอ๊ะป่อยค่ะ เป็นร้านก๋วยจั๊บโบราณค่ะ คนก็จะแต่งชุดแบบชาวชนเผ่าหมดเลยนะคะ ว้าว น่ารักจังเลย ไก่ย่างค่ะ ก็ที่นี่ไม่เน้นใช้ถุงพลาสติกนะคะ จะเป็นวัสดุธรรมชาติค่ะ ร้านพื้นบ้าน ว้าว กล้วยค่ะทุกคน เป็นทองม้วนกรอบค่ะ วัสดุที่นี่ก็จะใช้เป็นวัสดุธรรมชาตินะคะ อ่า ถ่ายหนุ่มๆมาให้ดูค่ะ ถังแตกค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยว อืม เมล็ดกาแฟค่ะทุกคน อันนี้อะไรคะแม่ น้ำผึ้งชันโรค เป็นผ้าอีโคนะคะทุกคน นี่ค่ะ มาทานนะคะ เราก็จะมาทานริมทานตรงนี้นะคะทุกคน ยำค่ะ อืม สวัสดีค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนผ้าชุดผ้าพื้นเมืองนะคะทุกคน ก็จะมีกระเป๋าย่ามค่ะ น่ารัก นี่กระเป๋าแบบนี้น่ารักน่ารักนะคะ อู้ แหวว ตอนนี้อิ่มมากค่ะทุกคน แก้มป่องมาก แล้วก็มีลิงตัวหนึ่งกำลังจะกินกล้วยค่ะ อิ่มชอบกินกล้วยทั้งบ้าน เปรี้ยวขอลูกนึงดิ ขอลูกนึงดิ โอ้ปอยค่ะ จี แอล โอ ชวนชมไปเที่ยวได้บุญค่ะ นี่เป็นกิจกรรมวาดภาพเพ้นกระเป๋าด้วยนะคะ กิจกรรมเพ้นกระเป๋าเพ้นเสื้อค่ะ นี่ อ๋อ ว้าว
เอา สุพัฒน์ใช่ไหม เห็นไหม เห็นเห็น
แปลว่าพักผ่อนโอ้ปล่อยตลาดเช้าริมแม่น้ำสายภาชีสายน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ไหลจากภูทางภาคเหนือ
กระแจแป้งได้นะคะ
ในชุมชนที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยเรื่องราวสืบต่อจากท้องถิ่นตลาดแห่งนี้ก็เป็นสถานที่ที่เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของผู้ประกอบการชุมชน วัดโรงเรียนและภาครัฐท้องถิ่น เรามุ่งหมายที่จะสรรสร้างสิ่งที่ดีเพื่อความยั่งยืนแก่ชุมชนด้วยความรัก เคารพ ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมวัฒนธรรมรวมถึงผู้คน ทั้งเจ้าบ้านและผู้มาเยือน ได้พักผ่อนสัมผัสความสุขอิ่มเอมใจกลับไปด้วยรอยยิ้มเมื่อได้มาพบณที่แห่งนี้จ้า อะไรคะ
ชื่อเข็มค่ะ
อีกคนชื่ออะไรคะ
เฟรมค่ะ
ชื่อเฟรมเหรอคะ มาทุกเสาร์อาทิตย์เลยเหรอคะ โอ้บ๊ายบายหน่อยสิคะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย มาเที่ยวที่ไหนนะ
ตลาดนาโอปอย
โอ้ โอ้ปล่อยเยอะๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดรอรถนะคะทุกคนเพื่อที่จะไปที่จอดรถของเรานะคะ ง่ายๆเลยขึ้นรถแบบนี้ค่ะชิลมาก ว้าว เนี่ยหันมาสิ <laughs> ไปเลย